ฝันเห็นจิงโจ้ทำนายฝันว่าช่วงนี้จะได้สังสรรค์เฮฮาหรือพบปะกับผู้คน ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชคอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันถึงจิงโจ้ทำนายฝันว่าช่วงนี้จะได้สังสรรค์เฮฮาหรือพบปะกับผู้คนให้ระวังอุบัติเหตุหรือการบาดเจ็บเล็กน้อยถ้าถามถึงการเสี่ยงโชคจงแสวงหาโชคจากที่ที่ไม่เคยไป ดูดวงด้านความรัก คนโสดหากจะถามถึงคนรักหรือคนรู้ใจในช่วงนี้คงต้องอดทนรอไปหน่อยแต่จะได้พบคนรู้ใจเพราะช่วงปลายมีแววว่าจะมีคนมีอายุมากกว่ามาเป็นคู่แน่ๆสำหรับคนมีคู่บอกได้เลยว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะคุณจะมีโชคจากคนรักหรืออาจจะได้ของฝากของฝันจากคนรักนั่นเองเตรียมตัวยินดียิ้มแก้มปิได้เลยจ้า ดูดวงด้านการงานการเงิน ระวังเรื่องปัญหาหนักใจของที่ทำงานหากมีใครไหว้วานขอให้ฝากงานให้ช่วงนี้คงต้องปฏิเสธไปก่อนถึงจะดีกว่าคุณจะต้องใช้จ่ายมากไปสักนิดกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ก็ควรเก็บเงินไว้บ้างยามลำบากและอาจจะต้องขอความช่วยเหลือหยิบยืมเงินจากคนอื่นมาบ้างจากเพื่อนสนิทหรือเพื่อนต่างเพศแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีเลขเด็ดนำโชค 6 7 1 0 2 0 3 1 7 3 1 4 4 8 3 3เพื่อนๆเคยฝันเห็นจิงโจ้กันหรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราไว้ด้านล่างด้วยนะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ